ปากมดลูกค่ะ
มะเร็งปากมดลูกตรวจพบนี่นานหรือยังครับ
อ่า สองเดือนที่แล้ว
ประมาณสองเดือนที่แล้ว แล้วไปรู้จักใครมาถึงมารู้จักอาจารย์
อ่า รู้จักมีพี่ชายค่ะแกแนะนำมา
ครับ มีคนเคยทานสมุนไพรตัวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอาการเริ่มต้นเนี่ยเป็นยังไง
อืม
อาการเริ่มต้นนะครับ
มันจะมีเป็นน้ำใส ๆ เดินออกมาช่วงนี้จะเป็นประมาณ
อืมครับ
สามสี่ เดือนค่ะ
แล้วไปตรวจที่โรงพยาบาลมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อาการของเราเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงถึงได้ไปตรวจที่โรงพยาบาล
อา เพราะวันนั้นนอนอยู่เฉย ๆ แล้วมันก็มีเลือดออกผิดปกติ
อ๋อมีเจ็บภายในเล็กน้อย
ค่ะ
อ๋อครับ ก็ก็ไปตรวจผลจากโรงพยาบาลมาเป็นระยะที่เท่าไหร่ครับ
อ่า ตอนนั้นหมอตอบไม่ ได้ ค่ะ
อ๋อเพิ่งเริ่มต้น
อ่า ยัง ยังไม่รู้เลยว่าเราระยะไหน คือต้อง ต้องส่งต่อ อย่างเงี้ยค่ะ
ต้องส่งต่อ
พอรู้ว่าเราเป็นแล้วก็ เราก็
ก็
มากินยาตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อกินยาสมุนไพรนี่นะครับคือเอาง่ายๆว่ารู้ว่าเป็นมะแน่นอนเป็นมะเร็งแน่นอนอยู่แล้วครับเป็นมะเร็งแล้ว
ใช่ค่ะเป็นมะเร็งแล้ว คือผลออกมาแล้วว่าเป็น
ผลออกมาว่าเป็นมะเร็งนะครับก็เลยมาทานสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
ทานไปประมาณกี่วันครับเนี่ย
ได้ประมาณ สิบ สิบห้า วันค่ะ
สิบห้าวันแล้วไปตรวจที่โรงพยาบาล
ไปตรวจค่ะ ไป ที ซี สแกน ไปอะไรที่เราจะเข้ารัก รักษาค่ะ
ครับ
แต่นี้ผลออกมาก็คือมัน มันไม่มี
มันไม่มีแล้ว
ค่ะ ผลมันอยู่ที่แค่ก้อนเนื้อก้อนนั้น
แล้วเป็นยังไงครับ เหมือนเรามีชีวิตใหม่ไหม
อา
ดีใจไหมครับ
หายป่วยตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือ
เออมัน มันไม่มีอะไรเลยอะค่ะ
ทานสมุนไพรยาต้มแค่สิบวันนะครับ แล้วก็อาการทุกอย่างหายปกติเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือคือทานสมุนไพรนะครับ ก็จะมีสมุนไพรของอาจารย์สุชาติก็จะมีเป็นตัวประกอบนะครับ เป็นสมุนไพรที่ประกอบก็จะมีข้าวโหดเถานะครับ แล้วก็เห็ดพยอมนะครับ แล้วก็ฝางแดง หัวข้าวเย็นใต้นะอีกและก็อีกหลายตัวที่เป็นสมุนไพรประกอบเป็นยาต้มนะครับ หรือคนที่ทานยากก็สามารถทำเป็นชาชงก็ได้นะครับ ตอนนี้คิดว่าจะกินต่อไปไหม
ก็
จะลองต่อไปอีก
จะลองต่อไปอีกค่ะ ไม่อยากให้เชื้อ
คือ
เผื่อมัน มัน
ครับ
กลับมาเนาะ
เพราะในร่างกายของคนเราเนี่ยมันมีเชื้อมะเร็งอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าคนเคยเป็นมันอาจจะขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ แล้วสมุนไพรทานไม่มีผลข้างเคียงทานบ้างพักบ้างนะครับ เราไม่ต้องใส่ใจในการกินมากมาย แต่ว่าทานหม้อให้จบไปนานๆก็มาทานทีหนึ่ง อย่างตัวของอาจารย์เนี่ยทานสมุนไพรประจำนะไม่ไม่ไปตรวจไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีเบาหวานไม่มีความดันไม่มีไขมันนะครับ ถึงน้ำหนักน้อยแต่ก็ไม่มีนะครับ น้องเนี่ยก็ระวังในอาหารการกิน คนที่เป็นมะเร็งนะครับ หรือคนที่มีโรคประจำตัวแบบนี้คือควรงดเนื้อสัตว์ใหญ่นะครับ และเครื่องในสัตว์อาหารรสเผ็ดร้อนนะครับ อาหารที่มีรสร้อนเนี่ยพยายามลดไว้นะครับ แล้วก็จะช่วยคุมในร่างกายแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ไม่คิดมากไม่ฟุ้งซ่านนะครับนี่คือรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้ไปทานอีกนะครับ ก็เป็นวิทยาทานด้วยนะครับ น้องก็มาเป็นวิทยาทาน คือคนที่หมดหนทางแล้วแล้วแล้วคนที่น้อยใจเสียใจกับเรื่องพวกนี้ที่ เกิดมาเป็นโรคแบบนี้นะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรนะครับไม่ต้องวิตกกังวลนะครับคือสมุนไพรไม่มีผลข้างเคียงผักไม้ใบหญ้าที่เกิดจากดินคือสมุนไพรทั้งหมดไม่ว่าข้าวต้นหอมหัวหอมก็คือสมุนไพรทั้งหมด เราอย่าไปวิตกว่าเออเป็นสมุนไพรแล้วน่ากลัวสมุนไพรไม่ใช่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับปล่อยใจหรือว่าเปิดใจให้กับสมุนไพรบ้างนะครับคิดถึงสมุนไพรไทยก่อนไปหาหมอนะครับ วันนี้คุณน้องชื่ออะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
อ่าพรนิภาค่ะ
พรนิพาอายุ
อายุสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด ปีนะครับตอนนี้ก็สบายใจแล้วโล่งใจแล้วไม่ไม่คิดสั้นไม่อะไรแล้วนะครับ
แต่วันเครียดมากค่ะ
สบายสบายใจ ตอนเครียดมากตอนนี้ไม่เครียดแล้วนะครับ
ไม่ค่ะ
ตอนนี้มีความสุข happy กับชีวิตมากๆนะครับก็ขอขอบคุณน้องนิพามากๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ